ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมีนาคมนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันโดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะจับไพ่สิบสองใบก่อนเพื่อทำการดูพื้นดวงนะครับหลังจากนั้นถ้าเกิดมีคำถามทุกๆคำถามหรือว่าทุกๆปัญหาเราจะจับเพิ่มสามใบต่อหนึ่งปัญหาต่อหนึ่งคำถามของเราเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า ในพื้นดวงของเราเนี่ยมีอะไรที่จะต้องมีปัญหาบ้างแล้วว่ามีอะไรที่จะต้องปรับปรุงบ้างนะครับที่เราจะต้องกังวลไปแต่เดี๋ยวเราจะถามเจาะไปเป็นหัวข้อหัวข้อกันอีกทีนะโดยทั่วไปเราจะดูกันในเรื่องของเงินทองการงานแล้วก็ความรักแล้วก็สุขภาพนะครับดูสักประมาณสักสี่เรื่องก่อนโดยคร่าวๆโดยทั่วๆไปโอเคในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้าง โอเคสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับท่านที่เกิดวันศุกร์วาสนาเราดีมากฮะวาสนาลงเป็นพระพิฆเนศทรงหนูเลยจะเริ่มต้นหรือทำอะไรเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เราค่อนข้างที่จะสำเร็จไวนะครับอาจจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่บ้างเหตุการณ์เฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆแต่คุณจะแก้แก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีการเงินผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรฮะการเงินไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะว่าการเงินได้เป็นท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ต่อให้มีปัญหาถ้าเกิดคุณอดทนแล้วแน่วแน่ตั้งมั่นทำกับมันไปนะผมมองว่าคุณก็จะมีกินมีใช้อยู่เรื่อยๆอยากได้อะไรก็ได้อยากได้อะไรก็ซื้อไม่น่าจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีอึดอัดจากการช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าญาติมิตรพี่น้องอยู่บ้างตรงนี้ผมมองว่าคุณยังบริหารจัดการได้เป็นอย่างดีไพ่การบริหารมันก็มีโผล่ขึ้นมาแต่ว่าคุณจะคุณจะบริหารได้อะแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะต้องเด็ดขาดอะ เด็ดขาดและเป็นที่สุดมันถึงจะมีปัญหาน้อยที่สุดวุ่นวายกับการช่วยเหลือคนอื่นนะเพราะว่าคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะใจดีอะคนวันศุกร์แล้วคุณเป็นคน friendly เข้ากับคนอื่นได้ง่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีในเรื่องของความอึดอัดกดดันอยู่บ้างนะครับการงานยังสามารถทำไปได้ดีฮะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคนดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทำดีคุณทำดีต่อไปได้เลยไม่ต้องกังวลอะไรเดือนนี้จะเด่นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงานการเจรจาคุณจะได้รับมอบหมายงานต่างๆเข้ามามันจะวุ่นวายในเรื่องของการบริหารการจัดการอยู่บ้างแต่คุณจะสามารถทำมันผ่านไปได้ประสบความสำเร็จดีโดยทั่วไปผมมองว่าคุณเป็นคนชิวๆยังไงก็ได้นะครับคนวันศุกร์นะครับในเดือนนี้ยังสุขสบายอยู่ฮะเด่นในเรื่องของการเดินทางการติดต่อประสานงานแม้ว่ามันจะทำได้ไม่ ไม่ดีเท่าที่ใจเราคิดอะแต่ผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันจะค่อยๆดีขึ้นคุณจะต้องวางแผนบริหารการจัดการให้ดีบริหารการจัดการให้ดีอย่าอึดอัดหรืออย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะครับสำหรับท่านใดที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปมันอาจจะต้องใช้เวลาบ้างแต่ผมมองว่าใช้เวลาไม่นานหรอกคุณจะสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยด้วยตัวของคุณเองได้เป็นอย่างดีหมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีการงานไม่มีปัญหาอะไรสุขภาพก็ยังโอเคอยู่ใบนี้เป็นในเรื่องของเราของความรักความรักเนี่ยผมมองว่าท่านใดที่มีแฟนอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่ว่าจะได้มีงานรื่นเริงในระยะเวลาใกล้นี้ด้วยก็ได้มีงานรื่นเริงงานเลี้ยงต่างๆซึ่งถือว่าเป็นไปในทางที่ดีเลยเป็นไปในทางที่ดีเลยแต่ว่าจากไพ่มาเนี่ยถ้าจะมีปัญหาผมมองว่ามีปัญหาในเรื่องของของความใจดีของคุณนะถ้าจะไปลงทุนทำอะไรต่างๆนะครับอย่าหลงเชื่อคารมคนอื่นง่ายอย่าหลงเชื่อคารมคนอื่นง่ายเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคุณเป็นคนที่ชิวๆอะไรก็อะไรก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีคนมาเข้ามาหาหวังผลประโยชน์จากคุณอยู่เรื่อยๆคุณจะต้องวางแผน ให้ดีในทุกๆการลงทุนของคุณนะอย่ากลัวอย่าวิตกกังวลไปนะครับคุณเป็นคนดีอยู่แล้วยังไงซะสิ่งดีๆมันก็จะเข้ามาหาคุณนะมันอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าเท่าที่ใจคุณต้องการนะแต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูกันผมว่าชีวิตคุณไม่มีอะไรที่ต้องกังวลนะมันมันยังดีอยู่นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ไม่รู้ว่าจะติอะไรเลยถ้าติก็เป็นในเรื่องของความอึดอัดกดดันของคุณแค่นี้เองกดดันตัวคุณเองโดยที่ว่าคุณทำอะไรคุณลังเลอะไม่แน่ใจว่าจะทำอะไรมันเลยทำให้คุณอึดอัดกดดันแล้วก็การลังเลของคุณมันมันอาจจะมาจากการที่ว่าเหมือนกับว่าทำอะไรแล้วมันยังไม่สุดอะผมว่าคุณลงมือทำได้เลยนะสิ่งที่คุณคิดคุณลงมือทำได้เลยแล้วมันจะดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเกิดคุณคิดว่าถ้าจะลงทุนหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมในเรื่องราวของการเงินเนี่ยจะคุ้มไหมถ้าจะไปลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพิ่มเติมจะคุ้มไหมเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีฮะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ตัวคุณยังวิตกกังวลอยู่เลยยังวิตกกังวลอยู่เลยว่าเฮ้ยเงินจะหมุนเวียนจะหมุนเงินทันไหมผมมองว่าทำได้เลยฮะลงทุนได้เลยอาจจะใช้เงินมากไปสักหน่อยแต่เงินจะหมุนเวียนได้เป็นอย่างดีนะครับอย่าลังเลหรือวิตกกังวลไปนะครับทำได้ดีอยู่แล้วอ่าบางสิ่งบางอย่างงานอันใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้จินตนาการอยู่บ้างใช้ความละเอียดรอบคอบมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ฮะ positive thinking จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วก็คุณจะสำเร็จทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองฮะสำเร็จเร็วด้วยเดือนนี้จะลงทุนทำอะไรทำได้เลยฮะส่วนในเรื่องของการเงินถ้าอยากจะเสี่ยงโชคควรเสี่ยงโชคไหม ผมว่าก็เสี่ยงโชคได้อยู่นะแต่ว่าคุณลองไปบนบานศาลกล่าวดูนะครับขอเจ้าที่เจ้าทางไหว้พระคุณมีโอกาสที่จะได้อยู่หรือว่าได้ได้เลขจากเด็กหรือว่าได้มีโชคจากเด็กจากผู้ใหญ่จากแม่อย่างเงี้ยก็มีความเป็นไปได้อยู่แต่ก็ยังเป็นไปในทางที่ดีอยู่นะครับเป็นไปในทางที่ดีแต่ว่ามันไม่ได้เด่นในเรื่องของเงินเงินทองทองขึ้นมานะมันเด่นในเรื่องของการที่ว่าเอ่อประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าในเรื่องราวของการเงิน นะได้มาก็หมั่นแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยก็ได้จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นไปอีกสุขภาพอ่ะสุขภาพเมื่อกี้เรายังไม่ได้พูดกันสุขภาพเป็นพระแม่คงคาให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลความเครียดความวิตกกังวลแล้วก็น้ำต่างๆภายในร่างกายพวกเลือดควรหาผักผลไม้กินเพื่อเสริมในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆภายในร่างกายให้อุดมสมบูรณ์แล้วก็ในเรื่องของความเครียดอ่ะอยากจะให้ปล่อยวางนะคุณก็ทำเต็มที่เท่าที่คุณทำได้นะครับอย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปในเรื่องของการงานผมว่าดีอยู่แล้วนะไม่ต้องกังวลไปแต่ว่ายังมีปัญหาอึดอัดกังวลใจกับหัวหน้าอยู่บ้างตรงนี้อึดอัดกับกังวลใจกับหัวหน้าทำยังไงดี เราก็อย่าแข็งจนเกินไปฮะลดในเรื่องทิฏฐิในตัวของคุณเองลงนะครับลดทิฏฐิในตัวของคุณเองลงแล้วก็พยายามช่วยเหลือหัวหน้าเขาในทุกๆเรื่องเชื่อฟังคำสั่งสอนเขาบ้างคุณเป็นคนเก่งนะแต่ว่าอาจจะต้องคือเหมือนกับว่าเราแข็งอะไม่ยอมฟังผู้หลักผู้ใหญ่บ้างเลยก็มันทำให้เราอึดอัดกดดันเท่านั้นเองคุณเป็นคุณได้รับมอบหมายงานที่จะเป็นเสาหลักมา ก็ทำไปฮะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีกับหัวหน้าก็ยังอึดอัดอยู่บ้างแต่ว่ามันจะเป็นไปในทางที่ดีพยายามประคับประคองไปก่อนนะช่วงนี้เดี๋ยวก็ผ่านไปในเรื่องราวของความรักความรักเป็นไปในทางที่ดีนะรู้สึกอย่างไหนแสดงออกอย่างนั้นนะครับตรงนี้อยากจะให้เพิ่มในเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจให้แก่กันและกันไว้ใจให้แก่กันและกันแล้วก็ต้องทำใจในเรื่องของการที่ว่าบางสิ่งบางอย่างอ่ะเหมือนกับว่าแฟนคุณออกไปเที่ยวนะครับออกไปงานรื่นเริงไปเที่ยวต่างๆคุณก็ต้องทำใจ ในสิ่งตรงนี้คุณไม่สามารถที่จะบังคับเขาได้อยากจะให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากกว่าแล้วก็ตัวคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาจะไปมีคนอื่นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเขาก็ดูแลคุณเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คุณไม่ต้องวิตกกังวลใจไปไม่ต้องกังวลใจไปให้อิสระกันบ้างฮะพูดคุยกันให้ให้ดีนะครับแต่จากตรงนี้ผมมองว่าความรักก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ให้เน้นในเรื่องของการที่ว่าไว้วางใจกันให้มากกว่านี้ดูแลกันให้ดีคือเหมือนกับว่าคุณขี้น้อยใจไปหน่อยต้องความมั่นใจในในตัวเขาหน่อยนะไม่นั้นมันจะอยู่ด้วยกันยากฮะเพราะว่าการคบกันมันต้องไว้ใจซึ่งกันและกันวันใดวันหนึ่งที่คุณไม่ไว้ใจเขาวันนั้นจะเป็นวันที่คุณมีปัญหากับกันได้เอาหมอแล้วถ้าเกิดหนูไว้ใจเขาผมไว้ใจเขาแล้วเขายังมาหักหลังเราล่ะตรงนั้นก็ถือว่าดีฮะคุณจะได้รู้ตัวว่าเฮ้ยมัน มันจะได้เผยเผยธาตุแท้ก่อนที่ว่ามีมีปัญหาอะไรกันก็ได้จะได้รู้รู้กันไปก่อนไม่ใช่ว่าแต่งงานตบแต่งกันไปแล้วเพิ่งจะมีปัญหากันอ้าวหรือว่าพี่หนูเพิ่งจะแต่งงานมาแล้วแล้วเพิ่งจะจับได้ตรงเนี้ยถามว่าคุณสามารถควบคุมเขาได้ไหมล่ะคุณก็ต้องกลับมาดูที่ตัวคุณก่อนว่าคุณผิดพลาดอะไรเรื่องราวต่างๆถ้าที่มันผ่านไปแล้วก็ปล่อยให้มันผ่านไปอย่าขุดคุยเรื่องราวต่างๆกลับมาคิด ให้มันเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปอีกทีนึงนอกนั้นก็น่าจะเป็นในทางที่ดีฮะคราวนี้เนี่ยจะไปกราบไหว้เดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนดีดวงของคุณมีพระพิฆเนศขึ้นมาเยอะท้าวเวสสุวรรณอย่างเงี้ยได้นะครับตาไข่ได้อยู่นะครับในเรื่องของโชคลาภทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยจากเดือนนี้ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลสักเท่าไหร่เลยครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ไม่รู้ว่าจะทายอะไรที่ให้ไม่ดีอะแต่ว่าตรงเนี้ยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจเราเท่าที่ควรคุณก็อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป นะครับพูดคุยบริหารให้ดีฮะสำหรับเดือนนี้ยังสามารถเป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลสักเท่าไหร่โอเคนั้นก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ชีวิตคุณยังดีอยู่นะครับในเดือนมีนาคมนะครับขอให้สำเร็จลุล่วงในสิ่งที่ทุกคนปรารถนาฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ